ทั้งหลายเนี่ยมาร่วมกันอาจจะขลุกขลักนิดหนึ่งนะครับ เป็นภารกิจที่เร่งด่วนจริง ๆ เพราะว่า พระท่านนายกรัฐมนตรี และท่านเฉลิมก็บอกว่าขอให้พวกเราได้เชิญหน่วยงานมาประชุมร่วมกับพี่น้องภาคประชาชนกันให้รู้ผลคืบหน้ากันแล้วก็
ไปตกลงกันในกลุ่มย่อยเรามานำเสนอกลุ่มใหญ่ประชุมกันดังนั้นหารือว่า
เดี๋ยว หารือในที่ประชุมเลยใช่ไหม
หารือที่ประชุมว่าเอาวันก่อนจะได้ดีกันนะครับท่านจะได้เห็นร่วมกันครับผม
ได้ ได้ได้ ได้เอางั้นไม่มีปัญหาชนด้วย
ขออนุญาตท่านท่านรองเลขาประธานนะครับ
ครับครับเชิญครับ
ก็ถ้างั้นก็เพื่อให้ความสบายใจฮะอาทิตย์เจ็ดนะครับท่านรองเลยนะครับเป็น
คือคืออย่างนี้ถ้าถ้ารัฐมนตรีไม่ว่างก็ผมขอเชิญท่านปลัดมาด้วย ท่านปลัดครับผม
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับผมเอาละ ติดขัดยังไงแจ้งกลับนะ ตัวทางคณะงั้นท่านต้องออกหนังสือในฐานะท่านเป็นฝ่ายเลขา ต่อไป ทางฝ่ายภาคประชาชนไม่ติดใจนะติดไขปัญหาที่สาธารณประโยชน์และที่ดินเอกชนปล่อยทิ้งร้าง
การดำเนินการจัดให้มีโฉนดชุมชน ซึ่งก็ค่อนข้างมีความก้าวหน้ามากเรื่องโฉนดชุมชนครับ แต่ว่าจะติดขัดอยู่เรื่องกระบวนการนิดนึงครับท่าน
อ่าสิบหกพฤหัสที่สิบหกไหวไหม ท่านอธิบรองอธิบดี